สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายตุ๋ยพามาสวนอีกแล้วค่ะ มาอัปเดตราสเบอร์รี่ยายตุ๋ยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะลูกโตแล้วนะคะ มีลูกแดงหลายลูกแล้วนะ นี่ ลูกแดงก็มีแล้วนะคะ แต่ยังไม่เยอะค่ะ ก็มีไม่กี่ลูกเองเนาะ เมื่อเช้ายายตุ๋ยก็มาเก็บได้ประมาณ 6-7 ลูก ลูกเขายังเล็กอยู่ค่ะ รออีกสักประมาณ น่าจะสิ้นเดือนนี้น่าจะสุกนะยายตุ๋ยว่า เสียงครูเขาสอนนักเรียน เล่นพละอยู่กลางสนามพี่น้องจ๋า นี่ดู มันเยอะแต่ว่าก็อย่างที่ยายตุ๋ยบอกเนาะ มันอยู่เบียดกันเกินไปพี่น้อง คือยายตุ๋ยเป็นคนที่เสียดายของ <laughs> เก็บไว้หมด นี่จะพาดู เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปเก็บลูก tayberry นะคะ ที่มันสุกเนาะ โอ้โห เจ้านก นกพิราบ นกพิราบมันเพิ่งจะมากินลูก loganberry ยายตุ๋ย เนี่ยที่ยายตุ๋ยบอกว่า ผลไม้ยายตุ๋ยในสวนอ่ะ มันดกแต่ว่าคงจะไม่ได้กินนะพี่น้อง เพราะว่านกมันเยอะ นกดุมากเลยที่สวนยายตุ๋ยนู่นได้ยินเสียงไหม แมลงก็เยอะ ตัวผึ้งเยอะมาก เนี่ยเวลายายตุ๋ยเก็บอ่ะ สงสัยจะต้องมุดเข้าไปใต้ต้นราสเบอร์รี่พี่น้องจ๋าเพราะว่าด้านบนนี้ก็คือมันคลุมไปหมดอะเนาะ หนุนมองเห็นอยู่ลึกๆกับพี่น้องเห็นไหม มีลูกแดงลูกหนึ่ง อันนี้คือราสเบอร์รี่นะคะ แต่ว่า loganberry นี่ก็ยายตุ๋ยมาเก็บเมื่อเช้านี่ก็เอาไปให้พ่อใหญ่ใส่กับ breakfast นะคะ เก็บทุกวันพี่น้องจ๋าไอ้ loganberry เนาะ แต่ราสเบอร์รี่นี่ยังไม่สุกก็ต้องรอต่อไปนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะว่า loganberry เนี่ยมันดกมากขนาดไหนพี่น้องจ๋า ดกแต่ว่าต้องมาเก็บให้ทันนกนะ <laughs> ถ้าเก็บไม่ทันนกนี่ก็คือไม่ได้กินนะพี่น้อง มาดูฝั่งนี้มีหลายลูกแล้วพี่น้อง ลูกแดง อันนี้คือราสเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวไปดู ตรงนี้ก็ อันนี้ก็มีลูกแดงแล้วราสเบอร์รี่นะคะ ส่วนที่สีแดงๆที่มองเห็นนี่คือ อยู่ด้านในคือ loganberry นะคะ loganberry ก็อย่างที่ยายตุ๋ยบอกว่าลูกมันจะยาวๆเนาะ ก็ตระกูลเดียวกันหมดเลยค่ะ loganberry tayberry เนาะ วันนี้ยายตุ๋ยจะมาเก็บที่มันลูกมันแดงนะคะ นี่ยายตุ๋ยจะเอาให้ดูว่า เหตุผลที่ยายตุ๋ยบอก ผลไม้มันดกแต่ว่ายายตุ๋ยจะไม่ได้กิน พอลูกสุกมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยพี่น้องจ๋าเห็นไหมรอยแหว่งแล้วนะคะ อันนี้ก็คือผลงานของนก แต่ไม่รู้ว่า นกตัวไหนนะคะ อาจจะเป็นนกเอี้ยงก็ได้ นกดำหรือนกพิราบเนาะเพราะว่าในสวนยายตุ๋ยนกเยอะมากพี่น้องจ๋าองุ่นก็เริ่มจะเป็นลูกเล็กแล้วนะคะ ลูกเล็กๆ มองเห็นไหมคะ นี่ลูกเล็กๆเนาะอันนี้จะย้อนแสงนะคะยายตุ๋ยถ่ายย้อนแสง เดี๋ยวจะมาอัปเดตต้นแอปเปิลยายตุ๋ยพี่น้องจ๋า <laughs> มาปลูกอยู่มุดอยู่กับต้นราสเบอร์รี่ ไม่รู้จะสู้กับไอ้ต้นราสเบอร์รี่ได้หรือเปล่า เพราะว่าต้นราสเบอร์รี่นี่สูงสูงพี่น้องจ๋านี่แอปเปิลยายตุ๋ยก็ได้ประมาณนี้ ตอนแรกที่ยายตุ๋ยบอกมีสามลูกเนาะสามลูกที่ยายตุ๋ยเอาให้ดูตอนนั้น มันร่วงแล้วนะคะ พี่น้องค่ะยายตุ๋ยไม่ได้กิน <laughs> มันร่วงมันเหี่ยว เหี่ยวลงไปเลยพี่น้องจ๋าไม่เป็นไรก็เอาไว้ลูกใหม่ปีต่อไปเนาะเผื่อมันมีลูกให้ยายตุ๋ยพี่น้องมองเห็นอยู่ด้านในไหมคะ อันนั้นคือ loganberry นะคะ loganberry อันนี้ยายตุ๋ยซูมนะ ภาพอาจจะไม่ชัดเนาะเดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดูใกล้ๆ มันสุกแล้วก็มันล่อตาล่อใจพวกฝูงสกุณายายตุ๋ยเหลือเกินพี่น้องจ๋าพวกนกกา <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ยายตุ๋ยเดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เดินเข้ามาข้างในจะพามาดูไอ้ loganberry ว่ามันดกขนาดไหนพี่น้อง มันดกเหลือเกิน ดกมากๆ ยายตุ๋ยเดินมาแล้วมาชนกิ่งต้นราสเบอร์รี่หักเฉยเลยพี่น้อง เนี่ยยายตุ๋ยมาเก็บไปเยอะแล้วนะคะเนี่ย ลูกแดง ลูกแดงก็มี ลูกเล็กก็มี ภาพไม่ชัด ถ้าซูมภาพใหญ่ๆแล้วมันจะแตกอะพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยก็ เนี่ยจะซูมให้พี่น้องเห็นว่าลูกโลแกนเบอรี่มันเป็นยังไงเนาะนี่ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะต้องมาเก็บลูกที่สีแดง ลูกแดงของมัน เนี่ยแดงฉ่ำๆอย่างนี้มันหวานนะพี่น้อง ถ้าแดงฉ่ำอย่างเงี้ย ถ้าลูกมันยังสีไม่คล้ำนะคะ สีออกแดงสดๆอย่างนี้มันยังไม่หวานนะคะ ต้องรอให้มันสีคล้ำซะก่อน ดกดก ดกจริงๆ ดูต้นแก่นตะวันยายตุ๋ยพี่น้อง มันอยู่ถี่กัน ยายตุ๋ยว่าจะขุดทิ้งแล้วเนี่ย มันเยอะเกิน โอ้ยมันดกเหลือเกินพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยก็มาดูแต่ต้นราสเบอร์รี่นี่แหละ เดี๋ยวพอมันสุกนะยายตุ๋ยจะพามาเก็บพี่น้องจ๋าเริ่มจะโตแล้วนะคะ ลูกมันเนี่ยประมาณนี้เนาะ เยอะพี่น้องจ๋าเยอะเยอะเยอะ พี่น้องเห็นไหมกระรอก ยายตุ๋ยจะให้ดูกระรอก กระรอกมันไล่ผสมพันธุ์กันพี่น้องจ๋ามาเบียดเบียนสัตว์อีกแล้วยายตุ๋ย <laughs> เห็นไหม เห็นเงาตะพุ่มตะพุ่ม ไอ้นกนี่มันก็รู้ว่าผลไม้ชนิดไหนมันจะอร่อย อันนี้คือราสเบอร์รี่นะคะ มันมาแกะกินราสเบอร์รี่ยายตุ๋ย ส่วนผลไม้อย่างอื่น มีเยอะแต่มันไม่ยอมกิน มันไม่ยอมกินอย่างอื่น กินแต่ราสเบอร์รี่ อันนี้ก็คือผลงานของนกนะคะ ที่เขาจิกกินแล้วก็มันร่วงลงมาบนพื้น เอากล่องแค่ไหนไปก็เก็บแค่นั้นพี่น้องจ๋ายังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ตอนเย็นๆ อากาศร่มลมตกก่อน เพราะว่าช่วงนี้ร้อนมากพี่น้องจ๋าอากาศร้อนมากตอนนี้ นี่เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาให้ดู มันฉ่ำมากพี่น้อง นี่ราสเบอร์รี่ลูกฉ่ำลูกใหญ่มากพี่น้องจ๋าดูนิ้วโป้งยายตุ๋ยนะ นี่ใหญ่กว่านิ้วโป้งยายตุ๋ยเลยนะคะ ลูกใหญ่มากฉ่ำมาก นี่แต่ละลูกดูสิ ลูกเบ้อเร่อเลยพี่น้อง ลูกใหญ่มาก และอันนี้ก็ไอ้ที่ติดขั้วมาเนี่ยจะเป็น tayberry นะคะ tayberry นี่ก็ที่อยู่ใน greenhouse ยายตุ๋ยเนี่ย ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ แต่ก็ยังพอได้เก็บอยู่นะคะ เอามากินกับอาหารเช้าตอนเช้าเนาะและไอตัวที่เป็นแบบเนี้ยที่ไม่มีขั้วติดมาเนี่ยจะเป็น loganberry ก็มีความสุขเล็กๆอยู่ในสวนนะคะยายตุ๋ย เดี๋ยววันหลังยายตุ๋ยจะพามาชมอีกนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกัน เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพามาชมตอนที่ราสเบอร์รี่มันแดงนะคะ ตอนนี้ยังไม่ใช่ราสเบอร์รี่มันจะเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งเนาะราสเบอร์รี่ยายตุ๋ยก็ได้ไม่กี่ลูกเองพี่น้องโอ้เดี๋ยวยายตุ๋ยยืนก่อน นี่ ได้ไม่กี่ลูกเองนะคะราสเบอร์รี่ไอ้ที่ตูดโบโบนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกตอนที่มันสุกสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะยายตุ๋ยจะเข้าไปจัดการผลไม้ยายตุ๋ยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ